ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
มีใครไม่อยากเจ็บไม่อยากเศร้าบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังและภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน หลายครั้งเลยนะฮะในชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับผมเชื่อว่าเราทุกคนน่าจะต้องเจอกับเหตุการณ์ที่บางครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเจ็บนะฮะทำให้เรารู้สึกเศร้าทำให้เรารู้สึกโกรธทำให้เรารู้สึกผิดหวัง ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเวลาที่เรากำลังประสบอยู่ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยคุยกับตัวเองว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้จะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าหัวใจของเราเนี่ยมันด้านชาจนกระทั่งไม่ต้องรับรู้ความเจ็บความโกรธความเศร้าความเหงาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา วันนี้นะฮะพอดีว่าผมเนี่ยไปอ่านเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับซึ่งได้พูดถึงเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาได้สิ่งที่เราเนี่ยเคยร้องขอกับตัวของเราเองนะว่าไม่อยากมีความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีทำให้เรารู้สึกหดหู่เด็กผู้ชายคนนี้นะฮะไม่มีความรู้สึกในเรื่องของความรักความโกรธความโลภความโมโหหรือว่าความเศร้าใดๆเลยนะฮะ ชีวิตของเขาจะเป็นยังไงนะฮะแล้วสิ่งที่เราเคยร้องขอนะครับถ้าเกิดว่าเราได้สิ่งนั้นมาจริงๆแบบเด็กผู้ชายคนนี้เราจะมีความสุขดีอยู่หรือเปล่าไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวของเด็กผู้ชายที่ผมเอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะฮะมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า almond นะครับซึ่งเขียนโดยคุณซอนวอนพยองนะฮะแล้วก็แปลโดยคุณพัทธิรานะครับตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ฟูรินนะฮะโดยที่หนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกว่าเป็น International Best Selling Novel นะครับโดยที่แปลไปแล้วกว่า 13 ภาษาแล้วก็ติดอันดับขายดีกว่า 300,000 เล่มในประเทศเกาหลีด้วย เรื่องราวของหนังสือเล่มนี้นะฮะได้พูดถึงเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าซอนยุนแจ อย่างที่บอกนะฮะว่าซอนยุนแจเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกนะฮะแต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาเนี่ยเข้าถึงหลักพระธรรมนะครับแล้วก็สามารถวางเฉยต่อทุกเรื่องนะครับแต่เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีโรคที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนั่นก็คือโรคที่ชื่อว่าอเล็กซิไทเมียนะครับโดยที่โรคนี้เนี่ยจะมีอาการที่ผู้ป่วยไม่สามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดได้โดยที่มันเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งนะฮะที่ได้รับการรายงานถึงเป็นครั้งแรกในช่วงปีค.ศ. 1970 ซึ่งอาการนี้เนี่ยโดยทั่วไปมันเกิดจากการที่กระบวนการพัฒนาทางอารมณ์ในตอนเด็กผ่านไปอย่างไม่ราบรื่นหรืออาจจะได้ประสบนะฮะกับความบอบช้ำทางจิตใจอย่างหนักนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นนะฮะเขาประมวลแล้วก็สรุปมานะครับว่ามันเกิดจากขนาดนะฮะของสมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่ประมวลอารมณ์ความรู้สึกนะครับทำงานผิดปกติ ซึ่งไอ้เจ้าอะมิกดาลานี่แหละนะฮะที่เขาบอกว่ามันมีรูปทรงคล้ายกับเม็ด almond ก็เลยเป็นที่มาของชื่อของหนังสือเล่มนี้นะฮะกับเด็กที่มีเม็ด almond ในหัวเนี่ยค่อนข้างจะเล็กเมื่อเทียบกับเด็กๆคนอื่นสำหรับซอนยุนแจนะฮะกว่าที่เขาเนี่ยจะรู้ตัวเองนะฮะว่าเขามีอาการผิดปกติเนี่ยก็อายุ6ขวบแล้วนะฮะตอนนั้นเนี่ยเกือบเกิดเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นกับเขานั่นก็คือตัวเขาเองนะครับเดินผ่านสุนัขตัวหนึ่งนะฮะซึ่งสุนัขตัวนี้เนี่ยปกติแล้วจะทำร้ายเด็กๆนะฮะน่าจะเป็นพันธุ์ที่ชอบขย้ำเด็กนะฮะแล้วก็ตอนที่ซอนยุนแจเนี่ยเดินเข้าไปหาสุนัขตัวนั้นนะฮะสุนัขเนี่ยมันก็แยกเขี้ยวนะฮะแล้วมันก็เห่าแต่ว่าเนื่องจากตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาก็เลยไม่รู้สึกถึงความกลัวเพราะฉะนั้นพอไม่กลัวเนี่ยเขาก็เดินเข้าไปหาสุนัขตัวนั้นนะฮะเดินเข้าไปเรื่อยๆเดินเข้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะฮะเกือบจะโดนสุนัขเนี่ยขย้ำนะครับโชคดีที่ผู้ใหญ่แถวนั้นเนี่ยเห็นเข้านะครับแล้วก็มาช่วยชีวิตเขาไว้ได้ทัน หลังจากนั้นเนี่ยแม่ของเขานะฮะก็เริ่มนึกถึงความหลังนะฮะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็มีหลายเหตุการณ์ที่พอจะทำให้นึกได้นะครับว่าซอนยุนแจเนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่มีปัญหาในเรื่องของการแสดงอารมณ์ อย่างแรกเลยก็คือเขาเป็นเด็กที่ไม่เคยยิ้มเลยนะฮะตั้งแต่แบบคลอดออกมานะครับเขาบอกว่าเด็กส่วนใหญ่เนี่ยอารมณ์แรกนะฮะก็คือจะร้องไห้นะฮะแล้วก็จะยิ้มนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาเบื้องต้นของเด็กๆทารกเลยนะครับแต่ซอนยุนแจไม่เคยยิ้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากเหตุการณ์ที่เกือบถูกหมาขย้ำนะฮะก็ยังมีอีกหลายเหตุการณ์เลยที่ทำให้เขาเนี่ยต้องตกอยู่ในภาวะลำบากนะครับมีครั้งหนึ่งนะฮะระหว่างที่เขากำลังเดินกลับบ้านนะครับก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังถูกเด็กที่โตกว่านะฮะรุมซ้อมอย่างหนักเลยนะฮะจนกระทั่งเด็กคนนั้นเนี่ยเลือดตกยางออกแล้วก็ลงไปกองอยู่ที่พื้น ซอนยุนแจเห็นดังนั้นนะครับก็เข้าไปดูแล้วก็รีบวิ่งนะฮะไปที่ร้านขายของชำนะครับเจอคุณลุงคนหนึ่งที่กำลังดูทีวีอยู่ซอนยุนแจก็บอกคุณลุงคนนั้นนะฮะด้วยเสียงราบเรียบเลยนะครับว่า มีเด็กคนหนึ่งโดนซ้อมอาการเกือบตายนอนอยู่ที่ถนนตรงนั้น คุณลุงเนี่ยกำลังดูโทรทัศน์อยู่นะฮะก็หันกลับมาแล้วก็หันกลับไปดูโทรทัศน์ต่อเพราะคิดว่าซอนยุนแจเนี่ยล้อเล่นเนื่องจากว่าเสียงของเขาเนี่ยไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความตระหนกตกใจและความกลัวใดๆเลยนะฮะ จนกระทั่งซอนยุนแจเนี่ยก็พูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า มีเด็กนะฮะโดนทำร้ายแล้วก็นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ซึ่งตอนนั้นนะฮะ คุณลุงเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะไปดูนะครับแล้วก็ปรากฏว่าคุณลุงค้นพบภายหลังนะฮะว่าเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นลูกของคุณลุงเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลุงก็เลยโกรธแล้วก็ต่อว่าซอนยุนแจใหญ่เลยนะฮะว่าทำไมถึงเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆเห็นลูกของเขาเนี่ยเกือบจะตายอยู่แล้วแต่ว่ายังทำสีหน้าเรียบเฉยไม่แสดงอารมณ์ แต่เหตุการณ์ที่ร้ายแรงแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของซอนยุนแจมากที่สุดนะฮะนั่นก็คือเหตุการณ์ที่วันหนึ่งนะครับเขากับคุณยายแล้วก็แม่เนี่ยได้เดินไปนะฮะเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วระหว่างที่ออกมานะฮะก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่มีปัญหาทางด้านอารมณ์นะครับแล้วก็โกรธทุกคนที่อยู่รอบตัวนะฮะที่กำลังมีความสุขทีนี้พวกเขา3คนนะฮะคุณยายคุณแม่แล้วก็ตัวซอนยุนแจเองเนี่ยเดินมานะฮะโดยที่คุณยายกับคุณแม่เนี่ยมีสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะฮะเพราะว่าเพิ่งรับประทานอาหารมาแล้วก็เข้ามาซื้อของนะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็เอามีดแทงนะฮะคุณแม่แล้วก็คุณยายของซอนยุนแจ ผลก็คือแม่กับยายของซอนยุนแจเนี่ยก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ตอนนั้นนะฮะซอนยุนแจเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่รู้สึกตกใจไม่รู้สึกเศร้าและไม่มีน้ำตาออกมาจากสีหน้าใบหน้าของเขาเลย จนกระทั่งงานศพนะฮะถูกจัดขึ้นนะครับทุกคนที่มางานนะฮะก็มองเขาด้วยสายตา สงสัยแล้วก็ปนกึ่งประหลาดใจว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงไม่รู้สึกเสียใจเลยในเมื่อคนที่รักเขาที่สุดอย่างแม่แล้วก็ยายเนี่ยเสียชีวิตลงต่อหน้า หลังจากเหตุการณ์นั้นนะฮะนอกจากจะถูกมองเป็นคนประหลาดแล้วนะครับซอนยุนแจก็ต้องพึ่งพาชีวิตด้วยตัวของตัวเองนะฮะเพราะว่าแม่กับยายซึ่งเป็นที่พึ่งเดียวของเขาเนี่ยเสียชีวิตลง ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของเขาก็ลำบากนะฮะในหลายสิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะไปที่โรงเรียนนะฮะเพื่อนๆเนี่ยก็รุมแกล้งนะฮะแล้วก็หาว่าเขาเป็นตัวประหลาดเพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยปกติแล้วแม่ของเขากับยายของเขาเนี่ยจะพยายามสอนนะฮะว่าถ้าเกิดว่าคนพูดมาแบบนี้นะฮะซอนยุนแจควรจะโต้ตอบกลับไปยังไงถ้าเกิดว่าคนทำสีหน้าแบบนี้ซอนยุนแจควรจะประพฤติกลับไปยังไง แต่ว่าพอเขาเข้าโรงเรียนนะฮะแล้วไม่มีคุณแม่กับคุณยายแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครสอนนะฮะว่าเวลาที่เจอสถานการณ์ที่มันซับซ้อนแบบนี้นะฮะจะต้องแก้ปัญหายังไงจะต้องแสดงอารมณ์ยังไงจะทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนปกติที่สุดได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนรอบข้างก็เลยสังเกตได้ถึงความผิดปกติของซอนยุนแจแล้วก็พยายามที่จะหาเรื่องนะฮะพยายามที่จะกลั่นแกล้งต่างๆนานา สุดท้ายนะฮะซอนยุนแจผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านี้ในชีวิตไปได้ยังไงนะครับผมขออนุญาตไม่สปอยแล้วกันนะฮะแต่บอกได้เลยว่าหนังสือเล่มนี้นะฮะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เนื้อหาเนี่ยแปลกกว่าหนังสือเล่มอื่นๆที่ผมเคยอ่านมานะครับ โดยรวมแล้วนะฮะอยากจะบอกกับหลายๆคนนะฮะที่เคยคิดนะครับว่า รู้สึกทุกข์ใจเวลาที่เราโกรธทุกข์ใจเวลาที่เราเศร้าทุกข์ใจเวลาที่อกหักหรือว่าเราเจ็บใจต่างๆนานานะฮะ แม้ว่าเราอาจจะรู้สึกเจ็บรู้สึกโกรธรู้สึกไม่ดีณตอนนั้นนะฮะแต่ผมต้องบอกเลยว่าพอได้อ่านเรื่องราวของซอนยุนแจแล้วผมเชื่อว่าการที่เรายังรู้สึกอะไรบางอย่างกับหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตของเรานะฮะมันน่าจะเป็นเรื่องดีซะมากกว่า บางครั้งนะฮะการที่เรารู้สึกนะครับมันยังช่วยให้เราเนี่ยเติบโตนะฮะยังช่วยให้เราเรียนรู้นะครับแล้วก็ยังช่วยให้เราเนี่ยพัฒนาไปได้ ในหนังสือเล่มนี้นะฮะหนังสือ almond เนี่ยเขาบอกเอาไว้นะครับว่าความรู้สึกหลายๆอย่างนะฮะมันเป็นสัญชาตญาณที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตรอดไปได้อย่างเช่นความกลัวนะครับมันก็มีผลทำให้เราเนี่ยรู้จักที่จะระวังตัวเองนะฮะแล้วก็ปกป้องตัวเองให้เรามีชีวิตรอด ความเศร้านะฮะมันก็จะช่วยสอนให้เรารู้นะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้แหละนะฮะที่มันทำให้เราเศร้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะหลีกเลี่ยงในการที่จะทำตัวของเรานะฮะให้พบกับความเศร้านั้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าครั้งต่อไปที่เรารู้สึกเสียใจ ก็อย่าเสียใจที่เรารู้สึกไปเลยครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า No matter how you feel, get up, dress up, show up and never give up ไม่ว่าเราจะอยู่ในอารมณ์ไหนนะฮะก็ให้ลุกขึ้นนะฮะแต่งตัว ไปอยู่ณตรงนั้นนะครับแล้วก็อย่ายอมแพ้ครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟังรวมถึงกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.